สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าๆของบ้านไร่วังพยอมนะคะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะคะ เช้ามาก็เลยย้าย ต้น กล้าของ ไม้แย่ๆนะคะ หรือว่าไม้เทวบุตร ไม้มงคลมหามงคลนะคะ ที่ใครๆก็อยากจะได้เป็นเจ้าของนะคะ ตอนนี้ก็ย้ายต้นกล้าที่แยกหน่อออกมานะคะ เข้ามาไว้ในโรงเรือนที่ได้ทำเสร็จแล้วนะคะ เอาหลบฝนเข้ามาก่อนนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นบอน ที่บ้านไร่วังพยอมได้ย้ายมานะคะ แต่ก็ยังโดนชายคาโดนดินบ้างนะคะ อันนี้ก็ เป็นตระกูลฮกหลงกับ ทับทิมสยามนะคะ หรือว่าทับทิมแดงนะคะ แล้วก็มี ชมพูอันดามันนะคะ แต่อันนี้ก็ต้องย้ายเข้ามา เพื่อกันไม่ให้แดดส่องนะคะ ใบเขากำลังสวยมากๆเลยนะคะสำหรับ ไม้แย่ๆนะคะ ใบกำลัง เรียกว่า เป็นเงาวาวเลยนะคะ ก็เลยย้ายเข้ามาไว้ ที่ มีร่มคลุมแต่อากาศปลอดโปร่งนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมไม้มงคลเพื่อเป็นสิริมงคลในยามเช้าๆกับทุกคนให้มี ความสุขและโชคดี ทำมาหากินอะไรก็เจริญรุ่งเรืองคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนานะคะ คำอวยพรนี้ก็คือเป็นแรงใจ ให้กับทุกๆคน แต่เราก็ต้อง ทำมาหากินด้วยนะคะ ถ้าจะรอให้ ต้นไม้ใบหญ้าทุกๆใบ มาดลบันดาลให้นั้นคงเป็นไปไม่ได้นะคะ มือของเราต้องทำมาหากินด้วย ส่วนต้นไม้ใบหญ้าทุกๆต้นที่เป็นสิริมงคลนั้นก็คือ เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของทุกๆคน ให้มีความมานะความอดทนว่ามีสิ่งที่ดีเป็นมงคลอยู่ใกล้ๆตัวเรานะคะ อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อน เพราะว่า จากประสบการณ์ของบ้านไร่วังพยอมเองก็ มี คนใกล้ตัวนะคะ ก็คือพี่ชายของบ้านไร่วังพยอมเองนะคะ ที่บอกว่า มีไม้มงคลก็ขอให้ดลบันดาลนู่นนี่นั่นนะคะ โดยนั่ง งอมืองอเท้าไม่ทำมาหากินนะคะ ก็ไม่ประสบผลสำเร็จอะไร แต่เรามีไม้มงคลไว้เพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจ เพื่อไว้สร้างอาชีพหลายๆด้านนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นช้อนเงินช้อนทองที่บ้านไร่วังพยอมได้ชำไว้นะคะ ตอนนี้ก็ ลากออกจากกระถางแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็สามารถที่จะจำหน่ายได้ ส่วนอันนี้ก็ต้น ของ เศรษฐีเรือนกลางนะคะ ที่ได้ชำต้นเล็กไว้นะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะรากเขาก็ออกมาเหมือนกันนะคะ แต่ยังเป็นต้นไม้จิ๋วอยู่นะคะ ก็ เหลืออยู่เท่านี้เองนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาชม ไม้มงคลในยามเช้าๆเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ